Golike ไปที่ชอบ
One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go! Yeah, I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. Your memories spark and motivate and make the industry shake. We put the bars in the brakes. I'm talking one, yeah. It's one art, one shot, now the future is yours. Go!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามช้างนะครับ International Circuit บุรีรัมย์นะครับ แล้วว่าวันนี้เป็นวัน ที่แหมจะบอกยังไงดีเห็นเสื้อขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Honda Civic Type R เห็นไหมครับนี่นะครับ ข้างหลังเรานี่เองนะครับ ก็อันนี้เป็น ตัวเป็นรถศูนย์นะนะครับ มีแรงม้าใช้สูงถึง สามร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และที่สำคัญครับเขายังใส่ Honda Sensing นะครับ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะครับจากทาง Honda นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยมีทั้งความสนุกในการขับนะครับ มีแรงม้า มีแรงบิดที่ทำให้รถเนี่ยสนุกแต่ เป็นยังไง แล้วก็ขับแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมภาพการขับกันได้เลย
One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go! Yeah, I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. Your memories spark and motivate and make the industry shake.
ไกลว่ะ โอเค
พร้อมเชิญได้เลยครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด Comfort
โอเค
ก็ถ้าพี่โจ๊กอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเองได้ได้เองเลย
อ๋อ
ดันขึ้นลงก็จะเป็น Comfort Sport Individual ถ้าจะเอา Plus R คือกดปุ่ม
อือ
ครับ
โอเค
ก็แนะนำให้วิ่ง Comfort ดูสักรอบนึงหรือครึ่งรอบก็ได้ เพื่อจะได้แบบเห็นว่าแบบช่วงล่างพวงมาลัยเป็นยังไง
อือฮึ
หลักๆมันจะสัมผัสได้ตรงนั้นนะ
โอเค
ครับ แล้วก็ตัว
ไป
Rev Matching อะไรพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน ครับ
โอเค
อย่างตอนนี้ที่มันโชว์ฝั่งคนขับอ่ะมันก็จะเป็นคันเร่งแล้วก็ด้านขวาเป็นเบรกแรง
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์เอ่อสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของคันเร่งถ้าเราแตะเบรกมันก็จะขึ้นไปว่า
อืม
น้ำหนักเบรกที่เราใช้เท่าไหร่ ก็หมุนลูกกลิ้งด้านขวาที่พวงมาลัยดูได้ ขึ้นลง
อื
อย่างเมื่อกี้
มอ่าฮะ
หน้าถ้าหมุนขึ้นทีนึงเนี่ยอันนี้คือ
อืม
boost
คือบูธ อ๋อมีเลขโชว์ที่หน้าจอให้ แต่ไม่ได้มองแน่นอน
ก็ boost สูงสุดมันยี่สิบห้าปอนด์ครับ ก็ประมาณเนี่ยบาร์หก บาร์เจ็ดบาร์หก
อ๋อไม่มีรถนะ
เออไม่มีไม่ไม่มีแน่นอนครับ
นะครับ ตอนนี้อยู่ในสนามช้างครับ Honda Civic Type R ครับ มีเสียงเตือนเวลาตอนรอบตัด โอ้ผมรู้สึกว่า ผมเข้าแคบไปครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Civic Type R คันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Ultimate Racing Performance นะครับ เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเลยทีเดียวนะครับ ออกแบบมาเฉพาะในส่วนของ Type R โดยเฉพาะนะครับ ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ หรือ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าครับ แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่าคันนี้นะครับ ถ้าลองได้กระแทกคันเร่งเข้าไปเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่าอัตราเร่งเนี่ยมันแบบว่าทำให้คุณหลังติดเบาะง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นอัตราเร่งแบบ flat torque ที่แบบว่ามาจนต่อเนื่องนะครับ รอบความเร็วเนี่ยขึ้นแบบ peak ไปสุดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว VTEC บวก วี ที ซี นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ความเร็วรอบสูงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง Honda นะครับ ติดตั้ง VTEC นะครับไว้ที่วาล์วไอเสียนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว วี ที ซี นะครับไว้ที่วาล์ว ไอ ดี และไอเสียทั้งคู่นะครับ เพื่อครอบคลุมการส่งกำลังนะครับ ตั้งแต่ช่วงความเร็วรอบต่ำนะครับ จนถึงช่วงที่เปิดวาล์วเต็มที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกทั้งครับ คันนี้นะครับยังติดตั้ง Electronic Wastegate นะครับผมที่สามารถควบคุมการทำงานของระบบเทอร์โบได้ อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็สร้างขุมพลังที่เร้าใจนะครับ ตามที่ใครคาดหวังเอาไว้ในตัวเทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบเทอร์โบครับได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ โดย มีการปรับการหมุนเวียนของระบบ ไอ ดี ไอเสียนะครับ แล้วก็ระบบ ควบคุมหรือว่ากล่อง อี ซี ยู ครับให้มีความละเอียดแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับคันนี้ครับ ระบบการไหลเวียนอากาศนะครับหรือว่า Air Flow Layout นะครับที่เพิ่มการระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้ออกไปได้เร็วที่สุดครับทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่อมความร้อนนะครับ แล้วก็ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีครับ และที่สำคัญครับในส่วนของมาดูกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนของตัวท่อนะครับ นี่ท่ออยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ ในส่วนของตัว ท่อนะครับ ก็คันนี้ยังเป็น Active Exhaust Valve นะครับ หรือว่าที่ติดตั้งอยู่ตรงกลาง ในส่วนของตัว Silencer นะครับ นี่สุดยอดครับ ท่อมี สาม ท่อนะครับ ในส่วนของตัวท่อ Type R นะครับ สปอยเลอร์ด้านหลังครับ เป็นแบบ Gloss Back Rear Spoiler นะครับ ก็คือเป็น สปอยเลอร์ที่ช่วยกดอากาศนะครับไม่นี่ดูสังเกตนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ก้านนี่จะเป็นสีดำด้าน นะครับนี่และด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวใบปัดน้ำฝนนะครับมีรูปัดน้ำฝนมีด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ครีบฉลามนะครับที่เป็นตัวเสาอากาศนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีโลโก้ Type R นะครับเป็นโลโก้ Type R แบบนี้เลยครับตัว Type นี่บอกเป็นสีดำๆนะครับแล้วก็ R สีแดงตามสไตล์มีกล้องมองหลังนะครับ ดูด้านหลังเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า มัน Type R แท้ๆนะครับตัวสปอยเลอร์ ที่เห็นเป็นสีเดียวกับตัว Defender ด้านล่างนะครับหรือสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะมีตัวทับทิมที่ด้านข้างนะครับไฟท้าย มีตัวสังเกตด้านด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ โป่งใหญ่นะครับทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยสังเกตดูมันจะแบบ มันดูแล้วมันใช่นะครับมันใช่ความเป็น Civic นะครับโดยรวมนะครับดูในส่วนของล้อกับยางนะครับเท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับใช้ยางของ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับคันนี้นะครับใช้แบบ ยาง ดีๆที่แบบว่าหนึบหนับหนึบหนับไปเลยทีเดียวนะครับในส่วนของสเปคยางนะก็คือสอง หก ห้า สามสิบ สิบเก้านะครับใช้เบรก Brembo นะครับ สวยงามตามสไตล์ Type R อะไรกันนะครับส่วนคนที่ที่ดูหน้าลอยๆเนี่ยนะครับเขาจะนี่จะมีข้างในจะเป็นตัวนี่อันนี้น่าจะเห็นนะครับ อันนี้ยังใหม่ๆอยู่นะครับคือเขา ล็อกไว้นะครับไม่ให้โช้คอัพมันทำงานนะเพราะว่าคันนี้ มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับ โหมันสวยจริงๆครับด้านหน้าจะมีสกู๊ป นี่เป็นสกู๊ประบายอากาศได้ดีด้วยนะเป็นระบายอากาศของจริงนะครับไม่ใช่แบบว่าระบายอากาศเล่นๆนะครับเป็นระบายใช้งานระบายอากาศได้ ดีจริงด้านหน้าจะเป็นโลโก้สีแดง Type R นะครับแล้วก็ Type R ตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นตัว แอล อี ดี อย่างนี้โครมดำ สวยงามนะครับตามสไตล์ Civic Type R เลยดิดูสเกิร์ตรอบคัน มันสวยงาม นะครับกระจกสีดำ นะนี่ มีช่องระบายอากาศด้านข้างนะครับ นี่ เห็นทะลุปูโป่งไปนู่นเลย นะครับแก้มใหญ่ เข้ามาดูในส่วนของภายในครับเริ่มมาที่แผงประตูเลยครับ นี่ เป็นแบบหนังหนังกลับนะครับ Alcantara นะครับ ดูสิ อันนี้นะครับแล้วก็เดินด้วย สีแดงนะครับ ด้วยสีแดงแล้วก็ในส่วนของอ มือเปิดประตูนะครับนี่เป็นสีด้านนะครับ เครื่องเสียงอย่างดีนะครับมีที่เก็บของอ มีเพลทตรงนี้ให้นะครับดูที่แป้นเบรก คันเร่งคลัตช์นะครับ จะเป็นอลูมิเนียม โหในไซส์สปอร์ตเล็กๆนะครับแล้วก็ มีกันลื่นด้วยนะ นะครับ อันนี้เป็นเบาะเบาะ Type R เป็นแบบนี้นะครับ มี side airbag ให้ด้วยนะ สวยงามครับสีสันสดใสนะครับหัวหมอนนี่เป็นแบบว่าปั๊มโลโก้ Type R เข้าไปนะครับ เป็นเบาะแบบ ไม่ใช่บู full bucket seat นะครับเป็นเบาะปรับปรับได้แต่ว่ามีความกระชับนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังแล้วก็ระบายอากาศดีด้วยนะครับตรงนี้ไว้ใส่ belt นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของอื่นๆต่อดีกว่า ปึ๊บ นี่ เข้ามาดูในส่วนของภายในนี่ เป็นไง นี่ครับภายในนี้หน้าจอนะครับขนาดเก้านิ้ว นะครับปั๊บเข้าให้นี่ นะครับดูที่หน้าจอนะครับก็จะบอก ละเอียดอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวหน้าจอ นะครับเราเข้ามาดูหน้าจอใกล้ๆดีกว่านะครับ ปึ๊บเข้าให้นี่เลยเดี๋ยวปิดแอร์ก่อน อ่ะโอเค ในส่วนของหน้าจอนะครับก็จะบอก อ่าไม่มีน้ำมันนะเพราะคันนี้เป็นรถ display car belt ส่วนตรงตานี้คือเปิด ประตูแล้วก็ฝาท้ายอยู่นะครับ แล้วก็มี มาตรวัดต่างๆนานานะครับในส่วนของตัว หน้าจอก็นี่สั่งงานด้วยเสียงนะครับแอปต่างๆคือ เนี่ยทุกอย่างก็กดกดตรงนี้นะครับมีปรับไฟนั่นอันนี้ความสว่างหน้าจอ นะครับตรงนี้เป็นปรับไฟสว่างหน้าจอ นะครับอยากได้หน้าจอสว่างแบบไหนยังไง นะครับนี่หน้าจอเลือกได้อยากได้ลำโพงยังไง นี่ปรับได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดมี Navigator ด้วยนะครับมี Coffee อันนี้ในส่วนของตัว boost เทอร์โบนะครับจะบอกว่าตอนนี้เทอร์โบ boost อยู่เท่าไหร่นะครับ นี่เลื่อนลงมาอีกอันนี้ก็จะแบ่งเป็นในส่วนของตัวคันเร่งแล้วก็เบรกนะครับว่าเราใช้คันเร่งแค่ไหนเบรกประมาณไหน นะครับอันนี้คือบอกแรง G นะครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ maintenance safety ในส่วนของ Honda Sensing นะครับมีบอกหมดเลยอันนี้ละเอียดมาก นะครับในส่วนของตัวหน้าจอ ด้านขวาด้านซ้ายก็มีบอกเป็นไฟ ออโต้ด้วยนะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้มี พวงมาลัยเนี่ยกระชับนะครับเป็นหนัง Alcantara เป็นหนังกลับหนังด้านเลยแล้วว่า feel เนี่ย ขับสนุกแต่ว่าอาจจะดูแลรักษายากนึงครับแต่ผมเชื่อว่าขับรถระดับนี้แล้วก็ การบำรุงรักษา restore เนี่ยไม่ไม่ยากอยู่แล้วนะครับแอร์ข้างในนี้ครับช่องเหมือน Honda Civic ปกตินะครับจะเป็นช่องแอร์แบบนี้ครับตัว แทบจะคอนโซลตรงนี้แทบจะเหมือนกันเลยนะครับมี wireless charge ให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้มีบอก plate ด้วยคันนี้เป็นคันที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า นะครับนี่ Type R Civic คือเป็นเอกลักษณ์นะครับในส่วนของหน้าจอ นะครับขนาดเก้านิ้วนี่บอกอะไรบ้าง บอกทั้งหมดเลยนี่ Honda นี่ นี่บอกมาเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงด้วย เห็นไหม ในส่วนของหน้าจอเนี่ยบอกข้อมูลค่อนข้างละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิเครื่องยนต์อุณหภูมิ น้ำมันเครื่องแรงบิดน้ำมันเครื่องเทอร์โบตัว boost เทอร์โบ นะครับแล้วก็อันนี้ก็บอกอุณหภูมิเนี่ยอุณหภูมิน้ำเท่าไหร่อุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่อุณหภูมิภายในรถด้วย ใช่ไหมหรือว่าอุณหภูมิแล้วก็มีแรงดันคือคุณอยากได้หน้าจอแบบไหนเนี่ยเลื่อนเอานี่บอกมี มาโหเพียบนะครับแต่หน้าจอนี้เท่สุด นะครับ นี่แล้วกลับไปที่หน้าจอมีบอกหมดเลยครับ กระตั้งค่า รถยนต์กันแล้วก็ในส่วนของตัวนี่ตั้งค่ามิเตอร์ตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวโหมด โหมด ปรับเซต นี่อันนี้แล้วก็ตั้งเป็น individual ในโหมดของ individual นี่ ในโหมด individual ก็คือเราสามารถกำหนดค่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเราอยากได้เครื่องยนต์ อันนี้แปลงเป็นภาษาไทยนะอาจจะแบบอ่อนโยนกีฬาหรือว่าบุ๊บ R plus นะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของตัว อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับโหมด comfort แล้วก็โหมด R plus นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งได้ว่าอยากได้เครื่องยนต์แรงเลยนะครับแต่อยากได้พวงมาลัยแบบ สปอร์ตหน่อยเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเราอยากได้แบบว่าลังดีๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เข็มขัดนิรภัยนะมันจะเป็นในส่วนของตัว ถ้าดูในหน้าจอที่เขาขึ้นนะครับจะเป็นในส่วนของตัว โช้คอัพนะครับเราอยากได้ช่วงล่างแบบไหนนะครับก็ตั้งไปอยากได้ R plus เครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์นะครับมันเป็นเสียงสังเคราะห์นะครับนี่เขาจะได้ เสียงท่อแบบไหนอยากได้แบบ R มาเลยก็ได้นะครับ เกียร์ นะครับอยากได้เป็นแบบว่า ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บชิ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 บนะครับหรือว่าอยากได้แบบ smooth smooth หน่อยก็ตั้งค่าได้ในส่วนของเกจวัดอยากอยากได้ Type R เขาก็จะตั้งหน้าจอหน้าจอจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากได้เป็นแบบว่าสปอร์ตเขาก็จะกลับมาเป็นแบบนี้หรืออยากได้เป็น comfort นะครับก็จะเป็นธรรมดาแต่ว่าผมบอกเลยหน้าจอ R นี่ หล่อมากๆนะครับหน้าจอ R นี่บอก บอกข้อมูลแบบดูสิ sport racing จ๋าๆเลยนะครับแล้วก็ไล่มามี ยู เอส บี ให้นะครับอันนี้เป็นตัว ต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็นี้ชาร์จไฟอย่างเดียวแล้วก็มี Wireless Charge นะครับเปิดปิดได้เกียร์ นะมีโหมด R R นี่เวลาตอนกดหน้าจอก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้ นี่ครับโหมด R plus แล้วก็นี้ปรับโหมดอะไรต่างๆนะเป็น Individual เป็น สปอร์ตนะครับเป็น Comfort นะครับมีเบรกมือไฟฟ้านะครับมีเบรกโฮนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับคลัตช์นุ่มนะครับ เข้าเกียร์เนี่ยสบาย ขับง่ายนะครับตรงนี้เป็นที่วางแก้ว นี่ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวมาดูคุณนี่ถ้าเป็นกุญแจกุญแจ Type R กุญแจ Type R จะเป็นสีแดง นะครับแล้วก็มีเป็นเป็นการ์ดมาให้นี่สีแดงหมดเลยนะแต่ว่าไม่มีโลโก้ Type R ไม่มีอะไรนะนี่ จะเป็นแบบสีแดงด้านหลังนะครับนี่คือลูกกุญแจของ Honda Civic Type R นะครับ เก๊ะ มีไว้ของมีไว้อะไรก็ได้พอสมควรนะครับเบาะเป็นแบบเบาะมือนะครับปรับมือทั้งหมด นะครับเบาะเป็นแบบเบาะปรับมือ ทั้งหมดหน้าหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโยกนะครับอยากได้สูงต่ำก็ใช้ตรงนี้โยกเอา นะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่า นะครับด้านหลังผมสูงร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบนะเดี๋ยวผมขอเลื่อน เบาะข้างหน้าไป เป็นธรรมดาหน่อยดีกว่าเป็นแบบว่านั่ง นั่งแบบ ผมนั่งปกตินะ ด้านหลัง กว้างขวางนะ กว้างเลยละแล้วก็ข้างหลังเนี่ยกระจกนะครับ ก็จะเป็นสี สีดำมาเลยนะครับ ข้างหน้าจะไม่ติดฟิล์มครับด้านหลังมันจะเหมือนติดฟิล์มแต่ว่าจริงแล้วเป็นเป็นกระจกมาตั้งแต่โรงงานนะครับจะเป็นสีทึมๆอย่างนี้ นะครับ นี่เหมือนติดฟิล์มมาอยู่แล้วนะครับด้านหลัง เปิดไฟนี่จะเป็นของโลโก้ Type R ข้างหลัง นะครับเบลต์สีแดงปรับระดับได้ สูงต่ำได้ นะครับมีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ นี่ มีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ นะครับไม่มีที่เท้าแขนลงมานะ ต้องนั่งอย่างนี้เลยนะครับถ้าจะพาเพื่อนไปด้วยก็ให้นั่งค่อม แก้วไปแล้วกันนะครับ โอ้ ดูแล้วข้างในนี่มันนั่งได้จริงโห headroom เดี๋ยวนะ ให้ดู headroom กัน นี่ headroom กว้าง นั่งสบายอ่ะอันนี้ผมนั่งแบบว่า เนี่ย นั่งเหลือๆเลยนะ เบาะจะจมๆหน่อยนะครับ ทำให้นั่งแล้วเออสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้างหลัง ห้าประตูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของ ห้าประตู ป๊าบเข้าให้อ้าว กว้างแบบกว้างมากอ่ะ นะครับกว้างกว้างเก็บของได้นะครับอยากจะไว้ถุงก๊อฟก็พับ นี่ นะครับอยากได้ถุงก๊อฟก็พับเอานะครับตรงนี้เป็นม่านบังตานะที่ใช้ อย่างนี้เอามานะครับเป็นปิดลงมาแล้วมันจะไม่เห็นเพราะว่าด้านบนอันนี้นะครับก็จะมีแผง ถ้าเกิดใครคุ้นก็น่าจะเหมือนกับ Honda อ่า เอช อาร์ วี นะครับหรือว่า Honda รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแบบว่าบังตาแบบนี้แล้วนะครับทำให้ไม่เห็น ที่เก็บของเหมือนบังตาคนไว้อะนะครับเพิ่มที่เราไม่ได้ติดฟิล์มหรือไม่ได้อะไรหรือว่าจริงๆเราก็ติดมาจากโรงงานเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่ามืดมากอยู่แล้วนะครับ นี่มันต่ำนะครับทำให้หลายคนไป เจาะ เพื่อแบบใส่ท่อเพราะว่าตัว ไว้ของตรงเนี้ยไว้ยางอะไหล่มันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะนะครับก็เลยต้อง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาใส่เป็นยางยางแบบยางยางเส้นเล็กยางเล็กๆครับเหมือนยางเหมือนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใส่เป็นยางเล็กๆเอาไว้ให้ นะครับเป็นยางอะไหล่ที่เป็นใส่ยางเล็กมี ที่ไว้ของให้ตรงนี้ให้นะครับแต่เวลาเราจะเก็บนี่จะเป็น Type R แบบนี้แล้วบริเวณตรงนี้จริงๆแล้วมันจะพับ พับแบบว่า พับเรียบได้นะเดี๋ยวเราต้องพับจากด้านในลองดู นะครับว่ามันจะได้ขนาดไหนแต่จริงๆแล้วคิดว่าคน ซื้อรถขนาดนี้คงไม่ได้แบบว่า เอาไปขนของอะไรมากมายครับแต่ว่าเพียงว่ามันช่วยนะครับในการเดินทางเผื่อบางทีเรามีแค่สองคนสามีภรรยานะครับใส่ของใส่ถุงก๊อฟใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ภายในเนี่ยมันดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับในราคาสามล้าน กว่าเนี่ยเกือบสี่ล้านเนี่ย นอกจากเป็นรถใช้งานปกติแล้วมันยังเป็น รถสำหรับครอบครัวได้ด้วยนะครับดูดิ ของเขิงนี่แบบว่า ใช้งานได้ดีมันไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับมันไม่ได้เป็นอย่างว่าแหละครับมันเป็นรถสปอร์ต นี่ ปิดมาประมาณนี้นะครับอันนี้โดยรวมๆนะครับของ อตัว Honda Civic Type R นะเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันก่อน มันสวยเนี่ยดูดิ เราตอนปิดรอบคันแล้วนะ นี่ สวยงามมากๆนะครับ เอาละโอเคก็วันนี้ก็อาจจะต้องลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว Honda Civic Type R นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ ไปได้ที่โชว์รูมของ Honda นะครับไปลงสิทธิ์ไปจองชื่อได้ข่าวว่าโควต้าตอนแรกเนี่ยมีอยู่แค่สามสิบคันนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเกือบจะเต็มแล้วเผื่อเขาจะเปิดโควต้าอันใหม่ให้นะครับก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ใครดูก็ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ
Golike ไปที่ชอบ